So whatever you play, pay with Razer Gold.
สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่องKappaBoi แล้ววันนี้นะครับผมก็มี spoil ที่น่าสนใจมากๆและเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะรอ spoil อันนี้อยู่เหมือนกันนะครับซึ่งก็คือทางด้านของ Jujutsu Kaisen และกล่องพรีเมียมอื่นๆอีกมากมายและของ Lucky อีกนิดหน่อยนะฮะและเพื่อไม่การรอช้าเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยละกัน อย่างแรกนะครับก็จะเป็นทางด้านของ Set Dream Rancher ที่จะมาในกล่องพรีเมียมนะครับในพรีเมียมหน้านะถ้าเกิดจำไม่ผิดหรือไม่ก็กล่อง Lucky นี่แหละ ซึ่งก็ดู โอเคนะแต่ก็แค่ ไม่น่าได้ใส่ได้มาก็เก๋ดี ใส่เท่ๆนะครับแต่ก็คงไม่ได้ใช้นะแว่นก็สวยดีนะแว่นก็ดูน่ารักดีแล้วเป็นชุดแดงด้วยนะแล้วถัดมาครับก็จะเป็นทางด้านของปืน Legendary Bounty M4 นะครับออกคล้ายๆกับ M4 ทองนะแต่แค่ มีกระดาษหุ้มอยู่เหมือนแบบ M4 ทองที่ยังไม่ได้แกะออกจากกล่องประมาณนั้นมากกว่า <laughs> แล้วก็กระทะนะครับบูลาโซนะครับก็โอเคน่ารักดีน่ารักดี ด้านในกับด้านนอกมันคนละ เออว่ะน่ารักดีมันเป็นคนละตัวกันนี่หว่า แล้วก็หมวกกันน็อกนะครับ White Frontier Helmet Level 1 Level 2 นะครับ แล้วก็ Level 3 นะเฉยๆนะสำหรับหมวกกันน็อกและสุดท้ายแล้วครับก็จะเป็น White Frontier Grenade แล้วก็คือตัวระเบิดเฉยๆเลยและที่เหลือในกล่องก็จะเป็นของเก่าๆแหละครับไม่มีอะไรมากมายเนาะ แต่ที่จะเป็นไฮไลท์ของวันนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของ Jujutsu Kaisen นั่นเอง Lucky Spin นะ Lucky Spin Lucky Spin แปลว่าเราก็ต้องมาลุ้นอีกทีนึงว่าเราจะได้ของของคนไหนไม่มีการให้แลกไม่มีอะไรอย่างนั้นนะครับ Lucky Spin ก็คือการเปิดแบบ การันตีนั่นแหละแต่ไม่มีการันตีแบบ ได้ชุดนี้แน่นอนหรือชุดนั้นแน่นอนนะครับก็แค่ต้องสุ่มการันตีอีกรอบหนึ่ง ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ของแดงเนี่ยนะอยากได้อาจารย์โกโจมากเลยแม่งโคตรเท่มากเลยแต่แบบ ก็ต้องรอดูอีกทีนึง เอาล่ะเมกุมินะครับ cosplay set ก็เท่ดีเท่ดีเท่ดีแต่ก็ไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการนะฮะถัดมานะครับยูจิหรือตัวเอกของเราซึ่งผมเฉยๆมากๆเลยนะครับและก็โนบาระใช่ไหมผมอ่านถูกป่ะเพราะผมก็ไม่ได้ดูหรืออ่านมาสักพักกันแล้วฮะผมรอให้มันจบๆจะได้ ไล่ทีเดียวเลย แล้วก็อาจารย์โกโจนะฮะ ตัวเท่มากชอบมากผมสีขาวเนี่ยซึ่งมีอยู่2โหมดด้วยกันนะครับแบบโหมดซีเรียสกับแบบโหมดเล่นๆนั่นนะโหมดซีเรียสนี่คือเปิดผ้าปิดตาด้วยอย่างเก๋อย่างเก๋แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับแคทตี้นะครับซึ่งผมก็รออยู่เลยเดี๋ยวตอนนี้ น่าจะเอาแหละ เข้ากับช่องดีเข้ากับช่องดีไม่ใช่ดิพวกบอกว่าน่าจะเอาไม่ได้เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะออกหรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆที่จะเอาแน่นอนก็จะเป็นทางด้านของโกรซ่านะครับเรียลเมนซากุนะนะบอกเลยว่าสวยมาก เก๋อะคือเก๋อะผมชอบไอ้ดวงตาที่มันแบบเรืองแสงอะตรงตัวปืนอะดูดิโคตรดุอะโคตรดุ ต้องจัดอะต้องจัด แล้วตัวกล่องเองก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่แย่นะครับ ยังไงก็ต้องจัดอะบอกเลย ตัวรถ UAC นะครับ ก็โอเค โอเค โอเค ก็เก๋ดี แต่ก็คงไม่ได้ใช้หรอกจริงๆเท่นะ แต่ก็ไม่ได้ใช้ กระทะนะครับ อันนี้เฉยๆเลย เป็นกระทะที่เฉยมาก แล้วก็ตัวปืน Gross เอ้ย แล้วก็ตัวปืน Scar นะครับ ก็เก๋ดี แต่ก็เฉยๆเหมือนกันนะ เหมือนปืนคอสเพลย์ตามปกติอะไม่มีอะไรมากมาย และอันนี้ก็น่าจะเป็นที่ห้อยปืนไหมใช่ที่ห้อยปืนทั้ง 4 อันนะครับ แล้วก็ร่มชูชีพนั่นเอง ก็โอเคก็โอเค ได้แหละได้แหละได้แหละ
และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่า100กว่าเกม นอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วง เพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับก็อย่าลืมแอด Line @richmanshop ไปด้วยนะครับ อย่าลืมแอดด้วยนะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ
ถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านของกล่องพรีเมียมและกล่อง Lucky Spin นะ ไม่รู้ว่าจะมาช่วงไหนนะครับ แต่ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่าจะมาอยู่ในกล่องไหน แต่คาดว่าอันนี้น่าจะมาใน Lucky Spin นะครับ ชุด Scarecrow Minstrel Set อ่านถูกปะวะถูกไหมเก๋ดีนะ ชอบนะ ถ้าเกิดมีโอกาสผมก็จะใส่ชุดนี้นะ ผมชอบชอบชอบ Cactus Hazard ก็เป็นอีกชุดนึงที่โอเคนะ ผมก็ชอบเหมือนกัน ถ้ามีโอกาสก็จะใส่เหมือนกัน ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ดูดีดูดีหมวกกันน็อกนะครับ Scarecrow Minstrel Level 2แล้วก็ level 3 นะครับ น่ารักดี น่ารักดี ไม่แย่ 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 แล้วก็ตัวปืนนะครับ Scarecrow Minstrel ก็โอเคนะ ไม่ใช่ว่าดีนะ แต่ก็โอเค นี่ก็เอาจริงๆดีกว่าจูจูสุจูจูสุไม่มีอะไรเลยครับสำหรับตัว Scar นะ ก็แค่ skin ทับไปแปะไว้เลย แต่อันนี้อย่างน้อยมันก็มีงานปรับแต่งนะ แล้วสุดท้ายแล้วก็เป็นที่ห้อยใช่ไหม ornament ก็เฉยๆ มองอะไรไม่เห็นเลย แล้วก็ร่มชูชีพนะครับ Vibrant Circus ก็น่ารักดี แล้วถัดมานะครับที่เพื่อนๆก็น่าจะเห็นอยู่แล้วเนาะก็คือตัวปืนนะครับ แต่อันนี้ก็คือให้เห็นแบบชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับณตอนเลเวล1ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ แค่เลเวล1ผมว่าก็โอเคแล้วนะ ผมว่าก็เก๋เก๋อยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะเอาจริงๆใช้ได้ และตัว Q Effect นะครับ เหมือนว่าพอมีหลุดมามากขึ้นตัว Q Effect ดูสวยขึ้นเยอะนะ มีความสีแบบแรดมากขึ้นอ่ะ คือโอเคอ่ะ ชอบอ่ะ ชอบมาก แล้วก็เลเวล3นะครับ ใช้ได้ เห็นลูกตาแล้วฮะ ลืมตาแล้ว ลืมตาแล้ว เริ่มเห็นลูกตาแล้ว สวยสวยสวย แล้วก็ Q Feed นะครับ หรือ Elemental หรือไม่ใช่ <laughs> Elimination Broadcast ที่ Elemental เฉยเลย ก็สวยดีนะครับ สวยดีใช้ได้ ไม่ได้หวือหวาแบบสุดติ่งอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ Fire Arm Ornament นะครับหรือก็คือที่ห้อยนะ เป็นตัว กะโหลก กระทิงควายหรือสักอย่างก็แหละ ก็โอเค และตัว Final Form นะครับหรือ Level 6 สวยมาก ชอบไอ้ตรงลูกตาแดงๆอ่ะแล้วมันขยับด้วยนะ ไอ้ผิวหนังอะดูดิ ถ้าสังเกตดีๆมันผิวหนังมันขยับนะ โอ้โหแม่งโคตรสวย ยังไงก็จัดบอกเลย ยังไงก็ต้องโดนผมอะเวล7ในวันแรกวันเดียวนะ7โมงเช้ายังไง ถ้ามันมา7โมงเช้านะ ไม่รู้มันจะมา7โมงเช้าหรือเปล่า แต่ยังไงคือโดนแน่นอน โดนแน่นอน ไม่พลาด ไม่พลาด แล้วก็ตัวกล่องนะครับ Loot Crate นะ level 7 นั่นเอง ไม่แน่ใจว่าไอตัว เอ๊ะ น่าจะขยับเหมือนกันนะ ไอตรงที่เป็นเหมือนกับกล้ามเนื้อ น่าจะขยับไปมาเหมือนกันนะ แต่ตรงนี้นะครับ แบบของแต่งเต็มนะ อันนี้คือแบบใส่ของแต่งสักหน่อยนะฮะ Red Dot สวยอะ ยังไงก็ต้องโดนอะเอาจริงๆนะ ยังไงก็ต้องโดน ไม่พลาด ไม่มีทางพลาด โอ้โห แล้วแบบมันขยับได้ด้วยอะชอบตรงที่มันขยับได้เนี่ยแหละ และเป็นปืนแดงนะ ย้ำ ถ้าเกิดว่าอัพจนตันนะครับ ปืนแดงนะ ปืนแดงกระบอกที่ 3 ของเกมเลยนะครับ อย่าลืมนะ ปืนแดงนะ กระบอกเนี้ย เหมือนกับ M4 Joker นะครับ พออัพตันแล้วเป็นปืนแดง ยังไงก็ต้องได้ โอ้โห โคตรดี โคตรดี สวยอะ ชอบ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  ชอบมาก ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ แต่บอกเลยว่ายังไงโกรซ่ามา ผมจะเป็นคนแรก ๆ แน่นอนที่อัพจนตันนะครับ แล้วบอกเลยว่าแม่งสุดจริงชอบมากชอบ เดี๋ยวผมจะเป็นคนแรกๆ ให้ได้ ไม่รู้อะถ้าเกิดผมจะไม่นอนอะถ้าเกิดรู้ว่าวันนั้นจะมาผมจะไม่นอนหรือถ้าเกิดผมนอนผมก็จะให้ใครโทรปลุกอะบอกเลย เพื่อที่จะมาอัดเป็นคนแรก ๆ ให้ได้ ชอบชอบจริง แบบจริง ๆ เลย ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับว่าเพื่อนๆชอบอะไรอะไรยังไงหรือเปล่า หรือคิดเห็นยังไงกับ Jujutsu Kaisen ในรอบนี้นะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเย้